วันนี้ผมก็อยากจะแชร์ประสบการณ์การเล่น carry เนาะ บางเกมเราอาจจะโดนกดยับยับอะไรเงี้ย เราจะฟื้นขึ้นมายังไง เราจะฟาร์มยังไงวะ อะไรเงี้ย อ่า อย่างเช่นเกมนี้ ผมโดนกดทุกเลนนะเนี่ย หนักสุดก็คือเลนผมอะ คือไม่ได้ creep แม้แต่ตัวเดียว แล้วก็ดูสกอร์การตายของทีมผมครับ ก็ตายไปแล้ว สิบเอ็ด ตัว หก นาที เพราะบางคลิปที่ผมทำไปเนี่ย บางคนอาจจะคิดว่า เอ้ย ทีมมึงดีอยู่แล้ว ทำคลิปยังไงก็ได้อะไรเงี้ย มึงก็เอาเกมที่มันเล่นดีไง มาเล่นเนี่ย เดี๋ยวเอาเกมนี้ไปดูเลย ว่าการแก้แบบช็อตต่อช็อตมันเป็นยังไง การออกไอเทม การเข้าทำเกมมันเป็นยังไง เดี๋ยวจะเล่นให้ดูครับ เดี๋ยวเรามาดูเงินกันก่อนครับ ตอนนี้เงินผมก็อยู่รองสุดท้ายเนาะ เพราะว่าต้นเกมโดนกดหนักมาก ตอนนี้ผมก็ต้องจำใจเข้าป่าครับ support ไม่มีแทงโก้ให้ แล้วก็ไม่วาดนะ เมื่อกี้ mid ทีมตรงข้ามก็มา gank ได้อะไรเงี้ย ผมก็เลยคือตัดสินใจเข้าป่าไปเลย ก็พยายามฟาร์มแคมป์ creep ไป ทั้งที่มันฟาร์มยากมากๆนะครับ อ่า ตาก็ไปมองป้อมบ้าง ฟาร์มแคมป์เมื่อกี้ก็ถึงกับกลับบ้านไปเติมเลือดนะครับ แล้วก็มาฟาร์มใหม่ อันนี้ก็พยายามดูนะว่า Queen of Pain มันทำอะไรอยู่ ข้างล่างก็เมอครับ เมอ บี บี นี่ตายจนเมอแล้ว บอกเลยครับ หนักทุกเลนครับ วันนี้ หาป๊อปคอร์นมากินรอไปเลย เนี่ยครับ ถ้ามีรูบิกในเลนนะ ค่อนข้างที่จะแตกทุกเลนนะที่ผมเจอ ต้นเกมเนี่ย เลี้ยงยังไงก็เลี้ยงไม่ได้หรอก รูบิก support เลนผมก็เหมือนกันครับ ก็เลี้ยงไม่ได้ <laughs> ก็ต้องแบบระหกระเหินเดินทาง เป็นคนเร่ร่อน อันนี้ผมก็เลื่อนกล้องมาดูครับว่าจะฆ่า Queen of Pain หรือเปล่า เนี่ยครับ เอส เอฟ มา ผมก็กระโดดไปเกาะดูครับ อ่า ถ้าเกาะได้ก็แปลว่าได้คิว กว่าจะเวลหกเนี่ย ต้องมายืนดูดเวลเป็นสิบนาทีอ่ะ โอ้โห ตอนนี้เราก็เวลหกแล้ว เลือด regen คือแบบไวมาก นิมิตของเราก็ เอส เอฟ เนาะ ค่อนข้างที่จะแพ้เลนอะ แพ้กังก้า นี่ผมคิดว่ามันไม่ควรกดมานะ เอส เอฟ เนี่ย มันเป็นตัว carry อีกตัวนึงอะ มันฟาร์มเยอะเกิน มัน gank ไม่ได้อะ ต้นเกมอะ เก็บ rune ก็ไม่ได้ เนี่ย เลนขอบก็เป็นอย่างนี้กันหมดอะ เล่นสนุกอยู่คนเดียว ฟาร์มอยู่คนเดียว เลนขอบก็ช่างมันอะไรเงี้ย
Dire's middle tower is under attack.
ตอนนี้ผมก็เพิ่งมีพื้นที่ฟาร์มนะ
Dire's structures are fortified.
ประมาณสิบนาที
Dire's bottom tower is under attack.
เอส เอฟ ก็ พยายาม stack creep ครับ stack creep ฟาร์ม แล้วก็ stack ไม่ได้ stack <laughs> ไม่ได้ ข้างล่างก็บวกกันอีกครับ การที่ offlane บวกกันอย่างเงี้ย ผมถือว่าดีนะ ผมไม่ถือว่าแจก เพราะว่ามัน space ให้ผมฟาร์มอะ ตอนนี้เงินทีมตรงข้ามก็นำประมาณ ห้าเค ครับ เนี่ย ตอนนี้ก็ทีมเราตายไปเยอะแล้ว เยอะมาก ถ้าเยอะสุดก็สามตัวทีมเรา
There is little hope for Radiant's middle tower.
ตอนนี้ผมก็วน ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ
Dire's bottom tower is in danger.
ตัดสินใจซื้อ mage slayer ครับเอามา
Dire's bottom tower is no more.
boost ฟาร์มนะ บางคนก็จะสงสัยว่าทำไมไม่ทำ diff มา burn mana ครับ ตอนนี้เกมมันแย่แล้วครับ เรา ไม่สามารถไป
Radiant's top tower is in danger.
ไล่หวดใครได้แล้ว เราต้องฟาร์มอย่างเดียว mage slayer มันก็มี regen mana มี regen เลือดแล้วก็อาการเวทรู้กันไว้
Dire's bottom tower is under attack.
แค่นี้แล้วกัน รายละเอียดค่อยไปอ่านเอา ตอนนี้ support ก็เดินมา last creep ครับ คือเหี้ยอะไรครับ <laughs> ถ้าไม่ติดคอนเทนต์นี่ผมปล่อยเพแล้วนะ เออ นี่ครับ การมา solo rank ก็เจออย่างเงี้ย ประจำ
Dire should look to their bottom tower.
ไม่อยาก support ไม่อยากซื้อวาด ไม่อยากซื้อแทงโก้ให้เรา พอเลนมันระเบิดก็
Dire's bottom tower is under attack.
มาดันกระแส creep ออกเห็นปะ มาทำกระแส creep ให้มันแบบไปหน้าป้อมเขาอะ แล้วก็มากวาด creep ของเราอะไรเงี้ย
Is in danger.
ก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ครับ เป็นการท้าทาย
Glyph is now active. Dire's bottom tower is under attack.
ตอนนี้ support ของเราเนี่ยก็ไม่เอาละ ไม่เอาเกมนี้ละ ฟาร์มอย่างเดียว ก็ชาแมนนะ มันเป็นปกติของ solo rank กันแหละ ก็มาฟาร์มกวาดไปเรื่อยๆ ตอนนี้ บี บี ก็ เนี่ย จริงๆอะผมสงสาร บี บี นะเกมเนี้ย ผมก็เลยเล่น เล่นต่อ
Dire's bottom tower has fallen.
เนี่ย offlane มันต้องเล่นอย่างนี้ครับ เวลาทีมตรงข้ามเนี่ย มา มาไถบ้านเราใช่ไหม เขาจะไปยืนรอเล่นน่ะ อ่ะจริงๆถ้าเขาตายเยอะขนาดนั้นเนี่ยตายเป็นสิบแล้วอ่ะ
For a queen.
เขาจะวาร์ปขึ้นมาแย่งผมฟาร์มก็ได้ครับ ขึ้นมาแย่งข้างบนน่ะ แต่เขาไม่ทำเว้ย เนี่ยเขาก็พยายามยืนเป็นโซนน่ะ ไม่ ไม่เดินมาแย่งคีปกัน
There is little hope for Dire's middle tower.
ผมสงสารเขา ผมก็เลย เออ จำใจ จำใจเล่นให้ชนะ ก็เล่นไปเลยครับ เล่นเต็มที่เนี่ย ก็ถือว่าสเปซให้ผมฟาร์ม ลูบิกก็รอเล่น เอส เอฟ ก็ไม่เอาอะไรเลย มิด ป้อมระเบิดไปทางหนึ่งสองทางแล้ว ยังฟาร์ม
Dire should look to their middle tower.
เนี่ยครับ มีการบอกพิกัดด้วยนะว่า เอ้ย ผมฟาร์มอยู่ข้างบนอะไรเงี้ย เนี่ยครับ ก็พิมพ์บอก เอ้ย บอกไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัวเองมาซ่อน ไม่ให้ทีมตรงข้ามฆ่า อ่า หลังจากได้ mage slayer ผมก็ลอง เออ มายืนรับ damage ดู เออ ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นี่หว่า อ่า ตอนนี้ผมพร้อมแล้ว ถ้าทีมตรงข้ามเล่นเสี่ยงเนี่ย ก็คือผมพร้อมแล้ว ผมพร้อมเล่นแล้ว ต่อไปก็จะทำเป็นคาถาฟ้านะครับ แต่ตอนนี้ผมก็เลื่อนกล้องมาดู อ่า ถ้า ถ้าบวกได้ผมจะบวก ถ้าดูแล้วไม่ ไม่ชนะผมก็ไม่เข้านะ ช็อตนี้
There is little hope for Dire's middle tower.
นี่ครับ รูบิกก็มาช็อตเอาคีบอีก พวกมึงนี่แบบสุดยอด support ส่วนตัวนี่ก็ไม่ชอบรูบิกอยู่แล้วนะ ยิงเลนแบบห่วยแตกอะ่ะ เออ ทุกตัวที่ผมเล่น ไอ้ที่ผมเจอ ช็อตนี้ผมก็ดูแล้วว่าไม่ชนะ ไม่ลง สังเกตดูอันได อิง
There is little hope for Dire's middle tower.
เขาก็ปัก เสาไปแล้วจักก็สับไปแล้ว
Dire's middle tower
เนี่ย ถ้าเขาเข้าตรงเนี้ย
is
ผมจะวาร์ปเลย นะครับ Queen of Pain เล่นเสี่ยงครับ ผมวาร์ปเลย
Their structures against attack.
ลงมาก็จับ Queen of Pain ครับ เพราะว่าตัวนี้แพง เพราะว่ามันกดผมไปเยอะ อ่าเสร็จแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ
I'll take that.
support เราก็ฟาร์มเหมือนกัน ครับ
Radiant's top tower is under attack.
ดัน creep ออกแย่ง creep บีบีเนี่ยก็ทำ space ครับ ในมุมมองผม ผมมองว่าเขาทำ space ให้นะ ถ้าเขาไม่ไปเล่นอย่างนั้นน่ะ เขาก็มา gank ตรงนี้ ชิวๆครับ เนี่ยเวลาโดนปั่นมันจะไม่เจ็บครับ เราใส่ mage slayer นี่ก็ค่อนข้างที่จะฟื้นขึ้นมา ทีมตรงข้ามก็มาอีกครับ กังก้าก็ยังแบบมีภาพจำว่า เอ้ย เกมมันได้เปรียบเราไปล่าดีกว่าอะไรเงี้ย เห็นป่ะ ตอนนี้ชาแมนมันก็กลับใจนะ จากกับตัวไปซ่อน แล้วก็กลับมาเล่นแล้วก็ บิงเฮก จับอะไรให้เพื่อนเลย ได้ดีครับ สเตทได้ดีครับคนนี้ ชอบชอบ วันนี้วินรันก็มายืนฟาร์มหน้าบ้านนะ เจอชาแมนบิงก็ไปเฮกแล้วก็จับขึงครับ อืม เนี่ยครับ ทีมเขาก็ยังมีภาพจำอยู่ว่าทีมเขาได้เปรียบอะ ทีมเขาต้องบุกเท่านั้นอะไรเงี้ย หลังจากมี mage slayer ผมก็พยายามกระโดดแปะจักเกิลนอตนะ เนี่ยผมก็กระโดดแปะอีกแล้ว สำหรับคนที่ดูอยู่มาถึงตอนนี้ก็จะรู้แล้วว่า เอ้ย จักมันไม่ถูกกับ mage slayer ว่ะ อะไรเงี้ย อาจจะซื้อกันมาลองเล่นกันดูนะ เวลาเจอจักอะ โดยเฉพาะ slark ถ้าถือเนี่ย ถ้าโดน ulti จักก็ ก็แค่กด มุดหมอกอะ ก็รอดแล้ว นะครับ โดน skill โดนอะไรก็ ก็ไม่ค่อยเจ็บนะ mage slayer อยู่รอดครับ เนี่ย ถ้าไม่มีการเวทก็คือแตกไปแล้ว จังหวะนี้ ชาแมนก็จับไม่รอครับ เออ เป็นการมาโยนครับ มาบวกหน้าบ้านเขา เขาว้าพัน เกิดใหม่แล้วก็ ก็ มาแก๊งครับ นะครับ ผมจะลองเล่น เอ้ย ลองไล่จักดูครับ เนี่ย ผมจะเน้นแค่ตัวเดียวครับ ตอนนี้ ถ้าเขาเล่นจริงจังผมก็มุดหมอกอะไรเงี้ย เก็บเรียงตัวเลยครับ ตอนนี้ บี บี ของเราค่อนข้างที่จะชิลนะ ผมพยายามออกไอเทมมาแทงให้ด้วยอะไรเงี้ย เขาจะได้เล่นแบบสบายๆ เขาไม่ต้องแทงเยอะ เนี่ยเวลาเราตี Blade Mail mage slayer ก็ลด damage ได้นะ คุ้มอะ mage slayer เดียวคุ้มเลย วิลัน วิลันเหรอ อีคอร์สสายฟ้า mage slayer ก็ลดได้จ้า <laughs>
Radiant's top tower is under attack.
ตอนนี้เงินเราก็เป็นอันดับสองแล้วนะ นี่ก็มาบวกหน้าบ้านเขาครับ ป้อมยังไม่เคลียร์แล้วก็มาบวก เขาก็วาร์ปลงได้กันหมด
Dire's top tower is under attack.
จากนี้ก็เหมือนพาเพื่อนมาโยน จริงๆไอ้ชาแมนมันหิวครับ ผมก็แค่ตามมาการไปโยนช็อตนั้นนี่ทำให้ทีมตรงข้ามมาดันป้อมเลยนะ เพราะว่าทีมเราตายไปสามตัวนะครับ เวลาเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ย เราต้องใจเย็นๆนะครับ บางคนก็ทนไม่ไหวเข้าไปบวก มั่วซั่วไม่ได้นะ
Dire's bottom tower is under attack.
ชีวิตเราสำคัญกว่าป้อมครับ แต่ ถ้าเขาก็จะ
Dire's bottom
เอ้ย ถ้าเขาจะเอาก็เอาไปครับ
Dire's bottom barracks are under attack. Bottom barracks has fallen.
หลังจากทำตะขอเสร็จผมก็ ขึ้นแซงนะ
Dire's bottom barracks has fallen.
ครับ เอามาเพิ่มเลือด เดี๋ยวแทงแทนแบบ บี บี ไปเลย ไม่ให้ บี บี แทงแล้ว เขาเจ็บมาเยอะแล้ว สังเกตดูนะครับ ผมก็จะเน้นไม่จักก็ควีนอ่ะ สองตัวนี้ นะครับ ไล่เก็บเลย จักเนี่ยค่อนข้างที่จะแพ้ตัวผมมากครับ ตอนนี้ เห็นปะ เวลาเราออกไอเทมที่มันถึกๆด้วยอะ เราจะเล่นแบบไม่กลัว พร้อมจะรับ damage เราก็สามารถจ่าย damage เยอะได้เหมือนกันน่ะ จังหวะนี้ครับ จักหัวร้อนครับ วิ่งเข้ามาสับแบบมั่วซั่วครับ เพื่อนยังไม่พร้อม นี่ เพื่อนก็ต้องจำใจวิ่งเข้าป้อมมาช่วยจักอะครับ นะครับ ผมก็จะเน้นจักนะ เน้น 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 ตอนนี้ผมตีติดสตันด้วย อัปเดตก็เอาควีนครับ ควีนไปแล้วเอาตัวที่อยู่ข้างหน้าครับ
Radiant's courier makes the ultimate sacrifice.
ต่อไปก็จะทำเป็น Eye of Skadi ครับ วาร์ปลงมาแล้วมาเจอแจ็คฟาร์มครับ เนี่ยมาดูว่า มันจะชนะทางแค่ไหนนะ แจ็คคือแบบหนีอย่างเดียวไม่อยากสู้ อุ้ยอุ้ยขนาดเขามี สับยับยับเรายังไม่กลัวเลยนะ นี้เลือดเรา สามพันแปด นี่คือเยอะมาก
Radiant's middle tower is
เนี่ยครับ ช็อตนี้ควีนครับจะเดินมากรีด
Radiant's middle
ผมก็ตะขอไปแปะแล้วก็เอา mage slayer ไปทับไปทับตัวมันก่อน
Radiant's middle
มันจะทำให้ skill เบามาก
Radiant structure
ทีมตรงข้ามจะเกิดกันแล้วก็เห็นไม่ได้ครับ ต้องเปลี่ยนทาง
is under attack.
เนี่ยสังเกตดูผม ผมจะเข้าข้างหน้าตลอดเลยนะ บี บี ค่อนข้างที่จะสบายครับตอน จักไปแล้วเหลือควีนครับ นี่เราก็โดนลุมเน้นอยู่นะ ก่อนตายก็กระโดดเกาะควีนไว้ครับ เผื่อ เอส เอฟ ตีได้ครับ
Radiant structures are
นี่ครับตอนนี้ก็เป็นทางที่สามแล้วนะ
Radiant's top tower is under
หลังจาก Eye of Skadi ผมก็จะขึ้นเป็น Satanic ครับ เน้น เน้นแท้ง แล้วก็ไม่จำเป็นต้องออกไอเทม damage เสมอไปนะ การเล่น carry เอาแบบ เอามาแท้งแทน บี บี ได้ แล้วก็ทำ damage ได้ด้วย ทีมตรงข้ามค่อนข้างที่จะคุมโซนดีครับ แต่เราก็พยายามเอาป้อมมา เอฟก็โดนเก็บครับ ผมก็กระโดดหนีไปครับ ทีมตรงข้ามเขาตามนะ อุ๊ยคนมาเติมกันเพียบเลยครับ ทีมตรงข้าม
Tower is under attack.
ผมก็ต้องแวะ regen เลือดก่อนครับ ไม่พร้อมเล่นครับ เลยต้องเดินหนีอะ ทีมตรงข้ามเขาปักหวาดไว้ ทำให้เราไม่ regen เลือดอะ รูบิกก็ต้องตายครับ หนีไม่ทัน กลับมาป้อม
Radiant's
ผมสุดท้ายครับ
been killed.
แล้วก็ได้ mega creep ครับ
Has fallen.
เนี่ยพอจะเข้าใจยังครับทำไม Smurf มันชอบมา rank นี้กัน ส่วนมากเขาจะมาเป็นแบบปาร์ตี้สองสามนะ ก็อาจจะมาเจอ Shaman หรือ Rubick ในทีมตรงข้ามอะไรเงี้ยอ่าเขาก็ชอบมากัน แต่อันนี้ก็ผมมา solo rank ไง ต่างคนต่างมา ก็โชคดีนะที่มาเจอคนเล่นตรงตำแหน่งอยู่สองสามคน ส่วน support เนี่ยเอาไปทิ้งครับ
Radiant Ancient is in grave danger.
<laughs> ก็ชนะไปอีกเกมนะ
Dire has been victory.
เนี่ยครับประสบการณ์การเล่น carry ถือว่าโอเคไหมครับ?